เฮ้ยได้ข่าวว่ามึงทำ YouTube เล่าเรื่องผีเหรอ รุ่นพี่ถามใช่พี่ เออกูมีเรื่องจะเล่าให้มึงฟังเรื่องอะไรวะพี่ ตอนนั้นเว้ยกูไปสมัครวิ่งมาราธอนแต่กูไม่ลงมาราธอนหรอกกูลงฮาล์ฟมาราธอน21 โลเองแล้วไงมันเป็นผีตรงไหนผมถาม ก็เรื่องมันมีอย่างนี้เว้ย คือกูเนี่ย นั่งเครื่องบินไปลงที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งติดกับชายแดนฝั่งลาว เขาจัด วิ่งมาราธอนคือคิวกูเนี่ยปล่อยประมาณตี 4พอไปถึง ก็ต้องไปรับบิบก็คือหมายเลขรับนู่นรับนี่ ที่ จัดงานก่อน กูไปทำปกติ แล้วกูก็นัดเพื่อนกู ให้พาไปหาที่แดกเหล้ากัน ก็กินกันหัวละน้ำอ่ะมึง คนไม่ได้เจอกันนาน กินไปกินมารู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่ห้องแล้ว และรู้ตัวอีกที คือตื่นมา ตอนที่แม่งตี 5แล้วอ่ะชิบหายละพวกที่วิ่งเขาปล่อยตัวไปตอนตี 4:30นี่ตี 5แล้ว ไอ้คันนี่จะไม่วิ่งมันก็ไม่ได้ คุยกับเขาเยอะ คือโม้เยอะใน Facebook ว่าจะมาวิ่ง ถ้าไม่มีรูปเนี่ยเดี๋ยวโดนประณาม กูก็เลยตัดสินใจวิ่งเว้ย โอ้ใส่รองเท้าติดบิ๊บนู่นนี่นั่น แล้วก็จำได้คร่าวๆว่า ไอ้ จุดปล่อยตัวมันอยู่ใกล้ใกล้โรงแรม กูก็วิ่งออกมาคนเดียวเลย แล้วมันก็จะมี เส้นทางลัดเนี่ย ที่ไม่ใช่ทางหลักอะลัดเข้าไปในซอยเล็กๆก็จะถึงโรงแรมไวขึ้น ไอ้โรงแรมที่กูเช่าเนี่ยมันอยู่ ไม่ไกลจากจุดปล่อยตัวประมาณ2 กิโลได้มั้งกูก็วิ่งไปทำสปีดหน้าดูเลย กะว่าให้ทันคนวิ่งเพราะไม่อยากวิ่งคนเดียว เพราะตอนตี 5เนี่ย บรรยากาศมันยังมืดอยู่ฟ้ายังไม่สว่างมากนะกูก็วิ่งออกมา แล้วก็เฮ้ยจำได้ว่าซอยเนี่ยมันเลี้ยวได้แล้วมันทะลุเลยล่นระยะทางต้องได้ต้องเยอะกูก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งอ่ะเลี้ยวซอยนี้เออซอยนี้นี่หว่าจำได้ก็เลี้ยวเข้าไป แม่งก็มืดอะมึง แม่งเป็นป่าหมดเลยอะ ขนาดตัวเมืองนะเนี่ยแต่ข้างๆทางนี้เป็นป่าแบบ พื้นที่รกร้าง วิ่งไปวิ่งไปมันก็มืดก็เริ่มแบบ ใส่หูฟังดูนาฬิกาเช็คหัวใจ เพราะเราดื่มเยอะพักผ่อนน้อยจะวิ่งแต่จะวิ่งฮาล์ฟมาราธอนมันต้องเช็ค ก็วิ่งวิ่งวิ่งไป ก็เห็นแสงไฟอ๋อยมีแสงไฟอยู่ข้างหน้าโอเคไม่วังเวงละ ก็เดินวิ่งวิ่งไป ก็กะว่า เดี๋ยวไปหยุดพักตรงนั้นสักแป๊บนึงแล้วค่อยวิ่งต่อ ก็เดินเดินเข้าไป ก็เห็นตากับยายเขามานั่งเตรียมของใส่บาตร ก็ไปยืนหอบข้างๆเขา สวัสดีครับ ผมจะถามว่าโรงแรมนี้ไปอีกไกลไหม ยายก็มองหน้าแล้วก็ยิ้ม ตาก็บอกว่า เฮ้ยเพิ่งมาเหรอเขาไปกันตั้งนานแล้วเนี่ยเดินไปนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็ถึงแล้วสู้ๆไอ้หนุ่ม ครับครับผมตื่นสายครับกูก็คุยกับเขาไปประมาณเนี้ยคุณตาคนนั้นอ่ะเขายื่นน้ำให้เอ้า กินน้ำซะหน่อย ดูท่าทางจะเหนื่อย กูแม่งก็เหนื่อยจริง ก็ยืนก็กินน้ำให้ตาเขายื่นมาให้ กินเสร็จ ก็ลาล่ำลาตาบอกผมไปก่อนนะครับ ก็วิ่งต่อ วิ่ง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 มาคราวนี้มันออกทางหลักละออกถนนเมนละก็เห็นไฟแวบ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  คิดในใจอ๋อสงสัยอันนั้นน่าจะเป็นแบบเขามา standby นักวิ่งเผื่อเกิดอุบัติเหตุแน่เลยก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆเฮ้ยไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละเริ่มมีรถปอเต็กตึงเริ่มมีอะไร รถพยาบาลเยอะและกู้ชีพแล้วอ้าวมีเคสนี่หว่า ก็เห็นแบบรถชนผู้ชายคนหนึ่ง นอนอยู่ ก็ภาวนาให้เขาไม่เป็นไรนะก็สงสัยแบบชนนักวิ่งอ่ะ ภาวนาให้เขาไม่เป็นไรแล้วกัน ก็วิ่งต่อวิ่งไปวิ่งไป ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งมาข้างหลัง กูก็แบบดีใจอ่ะเพราะว่าฟ้ามันยังไม่สว่างมากมันก็เริ่มสว่างสว่างเห็นแสงนิดนึงแล้ว ก็คิดว่า มีเพื่อนวิ่งแล้วเว้ย ในที่สุดกูก็ทำได้กูก็เข้ากลุ่มกับเขาแล้ว คนวิ่งมาราธอนก็จะมองแต่พื้น ก็จะเห็น ไอ้นักวิ่งข้างหลังเนี่ยวิ่งแซงเข้าไป พอกูเห็นวิ่งแซงกูไปกูก็มองมอง แม่งวิ่งไวว่ะนี่แม่งฟิตจากไหนวะ กูก็วิ่งตามพยายามจะเกาะกลุ่มไม่ให้ห่างกันมากมายเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันวังเวงอีก เราเจอกันสองคนเองเราก็มองเสื้อเขาวิ่งไปวิ่ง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  ก้มดูพื้น เอ้ยทำไมมันมีรอยน้ำวะ รอยน้ำหยดเป็นทางที่ไอ้หนุ่มนั่นวิ่งเลย ไม่คิดอะไร ก็วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วกะเฮ้ยเดี๋ยววิ่งไปคุยกับมันหน่อยดีกว่าว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเห็นมีรถชน พอเงยหน้ามามองอ้าว ไอ้นักวิ่งคนนั้นมันหายไปแล้ว แม่งวิ่งไวแท้ คิดในใจกูก็วิ่งไปเรื่อยจนไปเริ่มเจอพวกนักวิ่งที่เล่นที่วิ่งฟูลมาราธอน วิ่งย้อนกลับมาแล้วเพราะว่า แมปมันจะวิ่งตรงไปวนแล้วก็กลับมาให้รอบมันครบ42พอวิ่งมากูก็เห็นเขาเขาก็ยิ้มให้กูนะแบบสู้ๆพี่สู้ๆแล้วก็วิ่งไปวิ่ง รู้ตัวทีคืออ้าวเข้าเส้นชัยแล้วไอ้จังหวะเข้าเส้นชัยการมาวิ่งคนเดียวก็ไม่มีคนถ่ายรูปให้ มันก็จะเหงาๆหน่อยนะแต่แบบกูวิ่งจนชินแล้วว่ะ เออพี่ กูยังไม่เห็นมีผีสักตัวเลยมึงจะเล่าให้กูฟังทำไม ผมถาม ยังมึงยังมึง จุดเนี้ยสำคัญ อะไรวะ คือกูก็กะว่าจะซื้อของเนี่ย พวกของกินอะไรเงี้ยไปฝากตากับยายที่ให้น้ำกูเมื่อเช้า กูเข้าเซเว่นซื้อน้ำชาซื้อขนมปังสักหนึ่งชุดอะเอาไปให้เขาเพราะเกรงใจเขาเขาอุตส่าห์ดีกับเราให้น้ำเราไม่รู้จักกันซะหน่อย กูก็เดินกลับโรงแรมระหว่างที่เดินกลับโรงแรมเนี่ยมันก็เริ่มร้อนแล้ว ก็เลี้ยวเข้าซอยที่มาเมื่อเช้าไอ้สภาพซอยที่มาเมื่อเช้าเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปอะมึงเปลี่ยนไปไงวะ ผมถาม ก็มันมีแสงอะกูก็มองเห็นหมดแล้วอะว่าตรงนี้มีอะไรเป็นป่าอะไรมันก็ไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อเช้า แต่ที่สำคัญคือกูหาบ้านยายไม่เจอเว้ย กูก็เดินวนอยู่หลายรอบมันอยู่ตรงนี้นี่หว่าเดินวนไปวนมาหลายรอบมากกูมาหาไม่เจอ แต่กูขนลุกเลยทำไมวะพี่ ก็กูอะเหลือไปเห็นว่า มีศาลตายายที่เป็นศาลไม้ตั้งอยู่ตรงจุดที่กูแวะเมื่อเช้า เฮียผมนี่ตกใจเลยนะครับ แม่งเล่าต่อว่าแม่ง ยังไม่จบแค่นั้นนะเว้ย ในศาลตายายนั้นน่ะมีหุ่นรูปปั้นตากับยาย ที่ใส่เสื้อสีเดียวกับตากับยายที่กูเจอเมื่อเช้าเลย พอผมฟังเสร็จผมแบบโอ้ย เฮียนี่มันหนังนี่หว่าโคตรพีคเลย เออ มึงคิดอย่างเงี้ยมันตลกแต่ตอนนั้นน่ะกูขนลุกทั้งตัวแล้วกูไปคนเดียวอ่ะกูก็ ไม่รู้จะทำยังไงไอ้ของที่กูจะซื้อมาฝากเขาอ่ะ กูก็ว้าวตอนนั้นน่ะยกมือไหว้แล้วก็บอกขอบคุณมากครับที่ให้น้ำผมกิน แล้วระหว่างทางกูเดินกลับมากูรีบออกมาเลยจากตรงจุดนั้นน่ะเพื่อไปเข้าโรงแรม ระหว่างทางกูก็คิดว่า เชี่ยเป็นตุเป็นตะเลยเมื่อเช้ากูเจอใครแล้วใครให้น้ำกูแล้วน้ำที่กูกินเป็นน้ำอะไร กูคิดเยอะมึง แม่งมีเรื่องพีคกว่านั้นอีกเว้ยมึงอยากฟังป่ะ โอ้เล่ามาขนาดนี้แล้ว ฟังดิพี่ แม่งก็เล่าต่อว่าพอกูเนี่ยเข้าถึงโรงแรมกูอะเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างตัวเพราะเหงื่อมันเยอะ พอล้างเสร็จกูก็มาจะเช็คเอาท์กูก็มาไถฟีด Facebook แม่งก็มีข่าวงานวิ่งงานเนี้ย กูอ่านแล้วกูขนลุกเลย แม่งเป็น อุบัติเหตุรถยนต์ชนคนวิ่ง ชนนักวิ่งเสียชีวิตคาที่ผมก็บอกแม่งก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยก็อุบัติเหตุ อุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุ ไม่มึงแต่ในข่าวที่มันถ่ายรูปมาแม่งเห็นเบอร์นักวิ่งเว้ย แล้วแม่งเป็นเบอร์เดียวกับที่กูวิ่งตามไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะ ที่แม่งจำได้ไหมที่แม่งมาวิ่งแซงกู เฮ้ยพี่มั่วปะเนี่ยไม่มั่วเพราะกูวิ่งตามมันอยู่ประมาณ20นาทีเนี่ยกูมองแต่หลังมันไงหลังเสื้อมันเพื่อจะวิ่งตามมันเนี่ย กูจำเลขได้แม่นเป๊ะๆเลยเชี่ยขนลุกแล้วคือกูไม่รู้ว่าไอ้คนที่กูเห็นเนี่ย เป็นผีหรือเป็นคนแต่ในข่าวบอกตายคาที่มึง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ